เพื่อนๆนะฮะทุกคนเนาะที่ติดตามรีซองซีวิไลแช n แนลเนาะเมื่อนนี้ข้าพเจ้าจะมาแนะนำสำหรับอแอปดีๆเนาะที่มีติดเครื่องของซัมซุงเนาะที่คนที่ใช้ซัมซุงก็ท่านก็จะมีแอปตัวนี้ติดมานเครื่องเนาะแต่โทรศัพท์รุ่นอื่นมันจะบม่มี้อมีแต่เฉพาะซัมซุงเนาะหรือว่าถ้าไฟบไม่มีออถ้าใครไ่ได้ใช้ซัมซุงก็ ซีมาแนะนําแอปตัวหนึ่งอยู่แล้วเนาะที่มันคล้ายๆกันแต่ว่ามันจะบวปลอดภัยเท่านี้เนาะสําหรับใครที่หูแล้วก็สามารถกดข้ามคลิปไปได้เลยเนาะแต่ก็ถ้าเอาอธิบายอย่างพลาดก็ต้องขออภัยน้ำทุกคนหลายๆเด้อแอปทปปี่เอาสิมาแนะนําก็คือโฟลเดอร์ที่ปลอดภัยเนาะนี่ตัวนี้เลยโฟลเดอร์ที่ปลอดภัยเอามาก่อนนี่นะโฟลเดอร์ที่ปลอดภัยหายว่าเปิดยุ่ยใส่เนาะ กันเลื่อนตัวนี้ลงมาเนาะเลื่อนตัวแทงลงมาอ่าน,นี่เนาะโฟลิดอร์ที่ปลอดภัยตอนแรกมันจะปุ่เปิดเนาะเวลาเขาเปิดมันจะไฮอัน Samsung Air เข้าอย่างนี้แหละเนาะคันภัยมีก็สมาร์ทอย่างไปเนาะให้เรียบร้อยถามว่าแอปนี้ดีจังไรเดี๋ยวเขาจะพามาบังเข้าไปในแอปเลยเนาะมันจะล็อกรหัผ่านเนาะตัวนี้ อ่าคนโนอกที่กับคสามารถเข้าไปได้เนาะคนที่บูกหลักผ่านเขาจะใช้ลายในมือเนี่เนาะตัวนี้มันก็นจะเป็นอีกคล้ายๆคือโทรศัพท์นวยใหม่เนาะที่ว่าอ่ามันจะบูมีอย่างเลยเดี๋ยวเข้าพเจ้าชอ,อเเ้ให้เบิง่งเนาะเบิ่งเข้าพเจ้าซิอ่าเดี๋ยวเข้าผิดทุกคนเข้าเบิ่งกฮบเนาะนี่ดูนี่มันจะมีฮูบอยู่เนาะบาทนี้ เวลาเขาเข้ามานี่เนาะอ่าเข้านี่เนาะลองเข้าไปเบิ้งหูเบิง้งงอาอย่างวะนี่เนาะมันจะบูมีฮงมันจะให้เ,เพิ่มเพิ่มไฟล์เข้ามาเองเนาะแต่มันก็ต้องไดไซนเน็ตเนาะ นี่มันสามารถเพิ่มแอปได้เนาะและที่สำคัญเนาะทุกคนต้องแฮปปี้กันยังแน่นอนสำหรับซาวกีโมบายนี่สามารถเพิ่มไฟล์ <c oughs> เพิ่มแอปมาเนาะก็สามารถไปแอดไฟล์อย่างเข้ามาได้เนาะ <c oughs> ตัวนี้มันก็จะมีความจำฟรีให้มันวกเกี่ยวกับความจำภายภายนอกเลยตัวนี้ วันนี้สำหรับคนที่เล่นเกมเนาะใส่แอปนี้ใส่อ่าตัวนี้ในการเล่นเกมเกมวายลีเจนด์เนาะของข้าพเจ้านี่จะเป็นอีกบัญชีหนึ่งแล้วเนาะอ่าสำหรับใครอยากใส่หรือว่าใส่บัญชีอื่นเนาะเร่มเล่นไปจำกันเนาะหรือว่าอยากอ่าสร้างบัญชีใหม่เนาะก็ได้คือกันเนาะก็เข้าเข้ามาโฟร์ในเราเน,เนะาะกับเพิ่มแอป เพิ่มแอปเนาะติ๊กเอาเกมโมบายริกเจนเข้าไปแล้วมันก็จะมาอยนนี่้เข้าไปเบ่งเลยเดี๋ยวข้าพเจ้าจะตัดไปตอนมันเข้าเกมแล้วเนาะทุกคนอสีขาวใ้วเนาะคาแป๊บหนึ่งนี่เนาะมันก็จะให้สร้างบัญชีใหมเเ่เนาะเรียอกอยังได้ตามใจเลยนี่สร้างซื้อ เดีอยกใครสร้างเดี๋ยวเาพี่สร้างซื้อบางเดี๋ยวเขาซีสมัครไปความกันเลยก็ส <c oughs> มัครกันเลยนี่ก็จะเป็นการสร้างมาซื้อเกมใหม่เลยนะครับผมเออเขาจะบอาอีกอีกอย่างนะถ้าโทรศัพท์ บแฮงพอเนาะหรือว่า CPU ต่ำนั่นสิกะมันก็อาจจะกระตุกกระตุกนะเพราะว่ามันจะต้องใส่การประมวลผลหลายน,นิดนึงเนาะแอปตัวนี้เขาะจะไปแนะนำ เลื่อนจอยสติ๊กเพื่อเคลื่อนที่เซเวนอาจะมาแนะนำแอปที่มีที่มีอยู่ใน Play Store เพลย์สโต้นะที่ว่าบูมแมนโทรศัพท์ Samsung เนาะก็สามารถเฮ็ดได้แบบนี้คือกันเนะาะเฮ็จดจันไดลเนาะไปเบิ่งกันเลยเข้ามาเพล y s สโต้เดี๋ยวตัดคลิปไปเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะนยหว นี่เนาะก็เป็นแอปตัวนี้เนาะที่เขาเจ้าแนะนำเนาะอ่านี่ถ้ามันก็นจะบโบปลอดภัยซัมซุงเนาะถ้าภัยมีไฟล์ที่ว่าสำคัญสำคัญก็บโบนแนะนำเนาะนี่นเนาะอ่าไฟล์ที่สำคัญลูกห,หป็นกยังที่สำคัญโบนแนะนำให้เข้าไปได้นี่เนาะเพราะว่ามันมันบ่มีความน่าเชื่อถือเนาะเพราะว่าแอปของซัมซุงตัวนี้มันอ่าเป็นอินเตอร์แบรนด์เนาะมันก็น มีความน่าเชื่อถือก่อนอ่าแอปตัวน,นี้เนาะอ่าเดี๋ยวเขาจะตัดไปตอนมันโหลดแล้วเด้ออ่าเพิ่เจ้าขอเสริมนิดนึงเนาะสำหรับอแอปโฟลเดอร์ที่ปลอดภัยตัวน,นี้เนาะ,ะ,ะเขาเพิ่งจะวาว่าพิดทำมันใส้ความความ,ม,มจำกในเครื่องของเขาไปพร้อมนะเพราะว่าอ่าสมมติของท่านมีร้อยสองแปดกิกสินหน่อยใส่ไปร้อยกิกสินหน่อยตัวโฟลเดอร์นี่ก็ยังเหลือ,อเอออมันก็นจะใส่ มันก็จะเป็นตัวเดียวกันกับตัวในเครื่องเราเลยนะเนาะนำทำเข้าเบิกแอปตัวนี้กันเลยเนาะเคเข้ามามาก็จะให้อน,นุญาตยังไปก็ือเปเหน้ำมันไปเนาะนนมันก็จะแนะนำว่าม,มีอย่างนง มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะมันก็จะมีเพิ่มแอปมีอย่างเนาะเราเข้าไปเพิ่มเกมโมบายลเลเจนเพิ่มโมบายลเลเจนเนาะ เดี๋ยวได้ทุกคนอ๋อขอใครทุกคนขอโหลดตัว32บิตมาเนาะเพราะเกมตัวนี้มันเป็น64บิตเนาะก็ขอใๆๆครหลายๆทุกคนก็ทุกคนกลับไปโหลดตัวมันเป็นอันขออนุญ,ญาตลื้เนาะกลับไปโหลดตัวที่มันเป็นอ่า64บิตอ่าพอแอนดรอยด์เนีกา64บิตหมดแล้วครับมาเจอกัลงไปโหลดตัว3 12บิตมาเนาะมันกลับว่า support การ์ร่เป็นยังนะั้ทุกคนก็นสามารถไปลองโหลดเบ่งกันได้เนาะสำหรับตัวใดที่บ่เข้าใจหรือว่าตัวใดที่ข้าพเจ้าอาธิบายผิดอยางไปกับขออภัยนะ้องทีนะ่ถ้าเขาคบกันอย่างก็ขออภัยถ้าทุกคนมีคําถามหรือว่ามีอย่างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยเนาะสับคลิปนี้บายบาย